สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์ก็จะพามารับชม คุณแม่ทำแคบหมูไร้มันนะคะอันนี้คุณแม่ก็ใส่เกลือลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็ใส่หนังหมูลงไปนะคะนี่ก็ต้มน้ำให้ร้อนแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ก็ปิดฝารอให้เดือดค่ะ นี่อันนี้ก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ลองสังเกตเนื้อหนังหมูดูค่ะ นี่ไงม้วนเป็นกลมๆเลย อันนี้คุณแม่ก็ตักขึ้นมานะคะ ตักออกมาให้หมดเลยค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็มาหั่นหนังหมูนะคะ หั่นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่คุณแม่ก็หั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วสตางค์บอกว่าให้คุณแม่ระวังมือด้วยนะคะ คุณแม่บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่ถนัดอยู่แล้ว นี่อันนี้ก็เป็นของโปรดของน้องสตางค์เลยนะคะ น้องสตางค์ชอบกินแคบหมูมากๆเลย คุณแม่ก็เลยซื้อหนังหมูมานะคะนี่หลังจากที่คุณแม่หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ แล้วก็จากนั้นคุณแม่ก็หยิบใส่ถ้วยเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เยอะแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่ก็ใส่รสดีลงไปแล้วก็ยำๆให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วคุณแม่ก็ใส่ลงไปบนตะแกรงค่ะ แล้วก็ตากให้แห้งนะคะ นี่อันนี้หลังจากที่ตากมาแล้วนะคะ คุณแม่ก็เทลงไปในหม้อค่ะ นี่แล้วจากนั้นคุณแม่ก็เอาไปหมักในน้ำมันนะคะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ พักไว้1คืนหรือ1ชั่วโมงก็ได้ค่ะ นี่หลังจากที่คุณแม่พักเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะมีฟองขึ้นแล้วค่ะ นี่ในหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ยังไม่กรอบค่ะ คุณแม่ก็ลงเอามาทอดเลยนะคะ นี่ผัดๆคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูนะคะเฮ้ยเริ่มกลายเป็นแคบหมูแล้วค่ะ นี่เห็นไหมหูคุณแม่ก็คนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปกินกันนะคะ